เมนูวันนี้นะคะจะเป็นสามชั้นห่อชีสทอดค่ะ เป็นเมนูของว่างนะคะ ของกินเล่นแบบง่ายๆ ส่วนผสมไม่เยอะมากค่ะ มีแค่หมูสามชั้นนะคะ ชีส มีไข่ไก่ค่ะ เกล็ดขนมปัง แป้งทอดกรอบ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ บางคนก็ใช้เป็นเบคอนนะคะ ซึ่งเบคอนเนี่ยมันจะมีความเค็มเนาะ ชีสก็จะมีความเค็มด้วยค่ะ จิมก็เลยเลือกใช้เป็นสามชั้น เพราะว่าจะลดความเค็มลงนะคะ ไม่อยากให้รสชาติมันเค็มมากเนาะ จะได้เด็กๆจะได้กินได้ด้วยค่ะ เริ่มต้นจากการเตรียมส่วนผสมไว้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นแบบสไลด์นะคะ ที่เราซื้อมาค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นสไลด์บางเหมือนเบคอนเลยค่ะ หมูสามชั้นสำหรับกินชาบูค่ะ จิมใช้แบบนี้นะ บางมาก แล้วก็ตัวชีสนะคะ จะมีมอสซาเรลล่าชีสกับเชดดาร์ชีส ตัวนี้เลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ ตามชอบเลย มอสซาเรลล่าชีสเนี่ยมันจะยืดๆนิดนึง ส่วนเชดดาร์ชีสเนี่ยจะไม่ยืดนะคะ เป็นแบบธรรมดา วิธีห่อนะคะ เราก็เตรียมสามชั้นค่ะ วางบนเขียงแบบนี้นะคะ จิมจะใช้ชิ้นละสองแผ่นนะคะ วางเป็นกากบาทแบบนี้นะคะ จากนั้นก็แกะตัวชีสแผ่นของเราเนี่ยค่ะ ชีสแผ่นแบบนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปค่ะ เซเว่นก็มีขายนะคะ จิมจะตัดเป็นสี่ชิ้นนะคะเนี่ยค่ะ หั่นเป็นสี่ชิ้นกากบาทแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาหนึ่งชิ้นมาวางตรงกลางแบบนี้นะคะ ตัวนี้ชีสมันค่อนข้างบางนะคะ จิมอยากให้ชีสมันเยอะๆหนาๆหน่อย จิมก็จะใส่สองชิ้นนะ วางลงไปแบบนี้ จากนั้นเอาหมูสามชั้นแผ่นข้างล่างเนี่ยค่ะ ประกบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ห่อไว้สองอันเลยอ่ะ แล้วก็ใส่ชีสที่เหลืออีกสองชิ้นเนี่ยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ห่อเอาหมูสามชั้นส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะ มาประกบด้านบน แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ส่วนผสมเนี่ยไม่เป๊ะนะ ใครอยากได้กี่ชิ้นก็ห่อไปค่ะ เตรียมไข่ไก่นะคะ ตีให้ไข่แตกค่ะ แบบแรกจะเป็นชุบไข่ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเป็นแป้งแห้ง แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ เป็นจิมใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ หรือใช้เป็นแป้งข้าวโพด แป้งสาลีได้หมดเลยนะ เกล็ดขนมปัง เดี๋ยวเราจะเอาหมูสามชั้นที่ห่อชีสไว้นะคะ มาชุบแป้งแห้ง เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ชุบไข่ค่ะ แล้วก็เกล็ดขนมปัง แล้วก็คลุกบางๆแบบนี้นะคะ ให้ทั่วๆแล้วก็เคาะๆนิดนึงค่ะ ไม่ให้แป้งเยอะเกินไปเนาะ ดูพอทั่วๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาไปชุบไข่ไก่ กลับด้านไปมาให้ทั่วค่ะ เอาส้อมตักขึ้นแบบนี้นะคะ ไข่จะได้หยดลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเกล็ดขนมปัง เอาโรยข้างบนแบบนี้ก่อน แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะใช้ไฟกลางๆในการทอดนะคะ ไม่แรงจนเกินไปค่ะ ลองเทสดูค่ะ ให้น้ำมันพอฟูขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ อันนี้ยังไม่ยังไม่ร้อนเลยค่ะ ยังไม่ฟูสักนิดเลย เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ลดไฟลงค่ะทีนี้ให้เหลือไฟอ่อน น้ำมันร้อนขนาดกลางนะคะ เอาสามชั้นที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปทอดเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป คนเบาๆนะคะ จะได้สุกทั่วถึง เราจะใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ ถ้านานเกินไปเนี่ยชีสจะละลายได้ค่ะ กลับด้านนะคะ ค่อยๆกลับ แต่ถ้าทอดเร็วมากก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราใช้หมูสามชั้นเดี๋ยวมันจะไม่สุกค่ะ ต้องกะเวลาดีๆค่ะ อย่างน้อยก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพราะว่าหมูเนี่ยมันจะเป็นชิ้นบางๆอยู่แล้วเนาะ ใช้เวลาไม่นานก็สุกค่ะ จะเห็นว่าชีสเริ่มเยิ้มออกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คนๆอีกนิดนึง โอเค สีสวยงามแล้วค่ะ เราก็เตรียมตักขึ้นได้เลย เขย่าให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึง พักไว้บนตะแกรงนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน เห็นไหม จะเห็นว่าชีสเริ่มเยิ้มออกมาด้านข้างเห็นไหม แบบนี้ค่ะ กินตอนร้อนๆนะคะ จะอร่อยเลย นี่ โอ้โห ชีสทะลักออกมาเลยค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหมูสามชั้น แล้วก็เป็นชีสเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ กลิ่นหอม อืม สำหรับคนที่ชอบชีสนะคะ เมนูนี้แบบว่าดีงามเลยค่ะ หอม อร่อย ทำง่ายไม่ยากเกินไปนะคะ จะกินกับซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือว่ามายองเนสก็ได้นะคะ กินได้หมดเลยนี่ค่ะ แล้วจิมลองกินกับ ซอสมะเขือเทศนิดนึงนะคะ นี่ อืม อร่อย คือตัวเนี้ยไม่ได้เค็มมากเลยค่ะ อร่อยกำลังดีเลยค่ะ รสชาติไม่เค็มจนเกินไป กินเล่นๆเฉยๆก็ได้ ถ้าเราใช้เบคอนเนี่ย เบคอนมันก็เค็มเนาะ ชีสก็ออกจะไปทางเค็มนิดนึง ถ้ารวมกันสองอย่างเนี่ย มันก็คือจะเค็มเบิ้ลเนาะ จิมจะไม่ค่อยชอบเค็มมากค่ะ ก็คือเลยเอาหมูสามชั้นเนี่ยมาใช้ ทำให้ลดความเค็มลงค่ะ อร่อยพอดีเลย ต้องลองค่ะ ใครที่ชอบเมนูสามชั้นบางๆ ชีสเยอะๆ กรอบๆแบบนี้ต้องลองนะคะ ทำง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบเมนูแบบนี้นะคะ ก็ลองทำดูได้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนไม่เค็มแน่นอนค่ะ แล้วก็หนังสือจิมนะคะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ ยังอยู่นะคะ ใครที่ต้องการสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลย ที่ Facebook นะคะ แชทเข้าไปสั่งซื้อนะคะ ราคา สี่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าส่งแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งร้อย เมนูนะคะ แล้วก็ทุกเมนูสามารถสแกนดูคลิปได้ด้วยค่ะ ในเล่มนะคะจะเป็น คิว อาร์ code แบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปสแกนดูได้ด้วย ตัวหนังสือใหญ่เบิ่มมาก อ่านง่ายชัด มีสูตรชัดเจน มีรายละเอียดให้ด้วยนะคะ มีอาหารไทยข้าวหวานค่ะ นี่ค่ะ ใครอยากดูเล่มเต็มๆนะคะ ก็สั่งซื้อดูได้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เล่มหนาเล่มใหญ่สีทั้งเล่มนะคะ สวยงาม สั่งซื้อได้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ